โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่ด้วยกันกับคลิปเกม Samkok MOE นะฮะ ก็มีคนมาถามว่าอยากทำทีมตีบอสนะครับ เราควรใช้ตัวประมาณไหนนะครับ คลิปนี้คงเน้นอธิบายเนาะ เราคงไม่ต้องมาเน้นแบบภาพมากนะครับ เพราะพอดีช่วงที่ผมอัดคลิปเนี่ย พอดีว่ามันเป็นเวลาที่ไม่มีบอสได้ตีนะครับ ก็เลยคงขอเน้นไปที่อธิบายแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์กันละกันนะครับ ว่าตัวที่ตีบอสเนี่ยหลักๆมีตัวไหนดีบ้างนะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ใช้จริงนะ แต่ว่าดูสถิติจากในเซิร์ฟเวอร์เอานะครับ ก็ตัวไหนที่คนก็ใช้กันเยอะแล้วคะแนนสูงๆนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่คิดว่าเป็น top tier เลยนะครับ ก็จะเป็นลิปโป้สาเหตุที่ลิปโป้เนี่ยแม้ว่าจะโดน nerf แล้วแต่มันก็ยังตีบอสแรงอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่ตีบอสนะ จริงๆลิปโป้นี่คือไปได้ทุกที่เลยนะครับ สาเหตุที่ลิปโป้มันยังเหมาะกับการตีบอสเกือบที่สุดอยู่นะครับ นั่นก็คือ skill นี้ครับผม ไอ้ skill เจ้าสงครามเนี่ยเวลาที่เราปลุกพลังแล้วใช่ไหมนอกจากปกติใช่ไหมมันจะเพิ่มอัตรา cri 20%แล้วแถมซ้อนทับได้หมายความว่ายิ่งใช้ skill บ่อยอัตรา cri ก็ยิ่งเยอะนะครับ แล้วทีนี้ไม่พอนะ แล้วมันยังบวก cri damage ให้อีก 50% ให้กับตัวเองด้วยเป็นเวลา 15 วินาที ซึ่งเยอะมากๆนะครับ แถมเวลาทำ damage เนี่ยนะครับ ในการใช้ skill เนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะ แล้วก็ได้เลือดคืนด้วย เลยเป็นตัว ที่ตีบอสได้แรงมากๆนะครับ แล้วอย่าลืมว่า นักษัตรของลิปโป้นะครับ มันเป็นนักษัตรอันนี้นะครับ ตาพยัคฆ์ขาว หมายความว่าเวลาที่เราทำการโจมตีทุกครั้งนะครับ จะทำให้ ลิปโป้เนี่ยเกจ skill เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับทำให้ลิปโป้เนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ใส่บอสได้แรงมากนะครับ นี่ยังไม่นับ skill อื่นอีกนะ อย่างกล้าหาญไม่สิ้นสุดเนี่ยทุก 7 วินะครับ attack เพิ่มอีกนะครับ ยิ่งสู้นานก็ยิ่ง ตีแรงนะครับ แต่ทีนี้ส่วนใหญ่บอสมันตีแค่นาทีเดียวนะครับ ดังนั้นใน skill เนี่ยจะเห็นผลชัดเจนในส่วนของการเล่นในเรื่องมากกว่า แต่ว่าการตีบอสก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ นั่นก็คือแค่ไอ้เจ้าสงครามจุตินี่ก็แบบโหดมากๆแล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับมาดูตัวที่อยู่ทางฝั่งนี้กันบ้างจกนะครับ ตัวต่อมาคือกวนอูนะครับ กวนอูเนี่ยตัวนี้ผมก็ไม่ได้ปั้นไว้เท่าไหร่ แต่ก็หลังๆก็มาใช้แล้ว ช่วงนี้กำลังพยายามปั้นอยู่ คือกวนอูนะครับ สาเหตุที่มันเป็นตัวที่ติด top ในการตีบอสสำหรับผมนะ skill นี้ครับ ที่ชื่อว่าแรงกระตุ้นอูเซิงนะครับ คือ skill เนี้ยนะครับ แค่ใส่ลงทีมอะครับ แค่ใส่ยินเก๊กหล่อๆเลยอะมันจะทำให้ทั้งทีมนะครับ เพิ่ม damage ขึ้น 10% นะครับ อันนี้ผม up มาเพิ่มแล้วก็เลยเป็น 12 นะครับ เป็น skill ที่โกงมากนะครับ โคตรโกงเลยนะครับ ง่ายๆก็คือถ้าหากว่าเราใส่ลงทีมปุ๊บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามอ่ะเพื่อนๆร่วมทีมเรา damage เพิ่มหมด หมายความว่ามีลิปโป้ลิปโป้ก็ damage เพิ่มก็อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยกวนอูอาจจะเอาแค่ยืนก็แค่นะครับ แค่นี้ก็คือแบบทำให้ทีมแรงขึ้นแล้ว อ่ะแล้วยังไม่พอนะ skill ที่กดใช้อ่ะมังกรเขียวจู่โจมนะครับของกวนอูเนี่ย damage ในเบื้องต้นนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 450% นะครับ อันนี้ผมอาจจะจำผิดนิดหน่อยนะ ซึ่งอันนี้ผมก็อัพมาเยอะแล้วแหละ มันอยู่ที่ประมาณเกือบ 500%ละ ซึ่งจัดว่าเป็น skill ที่แรงมากสำหรับ skill ที่มีการทำ damage เป้าหมายเดี่ยวนะครับ จริงๆ ถ้าอัพอาวุธเนี่ยมันจะเป็นเป้าหมายหมู่นะ แต่ถ้าหากว่ายังไม่อัพก็เดี่ยวนะครับ แต่มันก็ยังแรงอยู่ดีนะ อ่ะ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นม้าเฉียว ม้าเฉียวนี่อาจจะไม่ถึงกับติด top tier นะ แต่แบบแต่เป็นตัวที่ตีแรงมาก คือจริงๆมันก็ถ้าหากว่าอัพสุดอะผมบอกเลยว่าม้าเฉียวเป็นตัวที่ตีบอสแรงมากนะครับ จากการที่ผมได้คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนนะ คือสาเหตุนะครับที่ทำให้ตีบอสแรงนะครับ มันมีสาเหตุดังต่อไปนี้ครับหนึ่งเลย คือ skill ของม้าเฉียวเนี่ยเป็น skill เป้าหมายเดี่ยวที่แรงเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับ โอเคแหละมันมี effect stun ด้วยนะ เวลาที่เรา PVP แต่ในการตีบอสเนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่ จุดสำคัญของมันก็คือ damage ที่มันได้ถึง 600%นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ นักษัตรนะครับเนี่ย เวลาที่โจมตีทุกครั้งนะครับ จะได้เกจความโกรธเพิ่ม หมายความว่าม้าเฉียวเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถใช้ skill ได้ค่อนข้างจะบ่อย พอสมควรเลยนะครับ ในการตีบอสนะฮะ ก็จัดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำการตีบอสได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับ ก็ติด ถ้าให้ top 10 ก็คือก็ติด top 10 นะครับ อาจจะติด top 5 ด้วยนะครับ โอเค เรามาดูกันต่อนิดนึง ทีนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือซุนเซ็ก จริงๆตะกี้ผมว่าจะพูดถึงซุนเซ็กก่อนพอดีตะกี้ข้ามไปนะขอโทษด้วย คือซุนเซ็กเนี่ยเป็นตัว damage เป้าหมายเดี่ยวที่แรงที่สุดในเกม ซึ่งเผอิญว่าบอสนะครับ มันยืนโง่ๆอยู่ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นซุนเซ็กเนี่ยจึงเป็นตัวที่สามารถต่อยบอสได้แรงมากนะครับ เรามาดู skill เนี่ย skill หมัดดาวเหนือเนี่ยนะครับ เวลาที่เราต่อยบอสใช่ปะ damage ที่ทำได้เนี่ยมันจะเพิ่มมาจากพลังโจมตีเรา1,000%นะครับ แต่ทีนี้ถามว่าทำไมบางคนรู้สึกเอาไปต่อยคนแล้วเบาจังคือมันหัก defense ด้วยนะครับ มันก็เลยดูเบาๆนะ แต่เวลาต่อยบอสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบอส defense มันไม่ค่อยเยอะอะครับเลือดเยอะส่วนใหญ่ ส่งผลให้ซุนเซ็กเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ต่อยบอสได้สะใจมากครับ หลายล้านเลย คือถ้าคุณอัพ attack เต็มอะทั้งอาวุธนะครับ แล้วก็ทั้งตำราบอกเลยว่าต่อยทีนี่คือจุกอะนะครับ1,000%นี่สมมุติว่า damage สัก damage 1,000คูณพันก็โอ้โหเยอะ แล้วทีนี้หลังๆเล่นกัน damage ไม่ได้แค่ไม่กี่พันนะ damage นี่คือแบบนะดวงผมก็ได้ อันนี้ผมอัพอาวุธเต็มละนะครับ damage เต็มแหละแต่มันยังไม่สุดนะครับ นี่คือยังไปต่อได้หน่อยนะ คือซุนเซ็กผมตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่180,000นะครับ ต่อยทีนี่ก็คือหน้าหันเป็นล้านนะครับ ถ้าตีบอสนะ ถ้าเป็นบอส world boss นะครับ ในส่วนของนักษัตรของซุนเซ็กนะครับ มันจะมีตามังกรเขียว คือถ้าเราอัพเต็มอ่ะ คือตอนแรกมาในเกตเราจะมีอยู่ 900 เลยใช่ปะก็เท่ากับว่าเข้าฉากมาแล้วเดินอีกหน่อยก็ใช้ skill ได้เลยอะครับ ทำให้สามารถใช้ skill ได้แน่ๆหนึ่งทีนะครับ อย่างน้อยๆก็ตีบอสทีหนึ่งใช้ได้2ทีก็โอเคแล้วครับ แค่นั้นก็หลายล้านแล้วนะครับ ทีนี้มันมีเทคนิคหน่อยนะครับ ก็คือเนี่ยผมจะพูดถึงตัวต่อไปนะครับ ก็คือมันจะใช้คู่กับไต้เกี้ยว หาแป๊บ นี่นะครับไต้เกี้ยว คือไต้เกี้ยวเนี่ยครับเราไม่ต้องเอาแค่แบบไม่โดนบอสตีตายก็พอซึ่งไต้เกี้ยวมันจะมี skill นี้ครับลำพัดเถินเวหาถ้าเราอัพอาวุธด้วยเนี่ยนะครับมันจะเป็นลำพัดเถินเวหาขั้นสูง เวลาที่เราใช้แล้วติดนะครับจะมีโอกาส 40% นะครับสุ่มให้กับทั้งทีมก็คือ มันเหมือนกับตัวนึงก็คือ 10% นะหมายความสมมติว่าอย่างซูนเซ็ก 40% ติดไหมเอาไม่ติดหรอตัวต่อไป 40% ติดไหมติดก็ติดอะไรอย่างเงี้ย นะครับคือมันจะมีโอกาสนะครับที่ทำให้ขุนพลฝ่ายเราเนี่ย เพิ่มค่าความโกรธ500นะครับแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีกับป้องกันด้วยนะครับก็ เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะจริงๆหลักๆระวังผลที่ความโกรธนะครับเพราะว่าเราจะพยายามเร่งให้ตัวอื่นในทีมใช้ skill บ่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยในการตีบอสผมเลยมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใส่นะครับหรือก็คือเป็นคือควรจะมีเสี่ยวเกี้ยวไว้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคือแต่ถ้าหากว่าเรามีเนี่ยคือถ้าเรามีซุนเซ็กอะผมมองว่าเราควรมีเสี่ยวเกี้ยวด้วยเพื่อที่เอาไว้เร่ง skill ให้ซุนเซ็กต่อยได้บ่อยๆนะครับส่วนนักสัตว์ก็เฉยๆอะ <laughs> นักสัตว์ของไต้เกี้ยวจะเป็นเหมือนกับเวลาเริ่มมาเราได้เกรดความโกรธเพิ่มเลยนะครับอันนี้ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะแต่อาจจะไม่มันอาจจะแบบอัพเต็มแล้วมันก็อาจจะยังน้อยกว่าพวกตัว UR หน่อยนึงแต่ก็ถือว่าเป็น นักสัตว์ที่ช่วยได้พอสมควรคืออย่างน้อยๆมาถึงปุ๊บใช่ป่ะซุนเซ็กกด skill ไปให้ไต้เกี้ยวนะครับเร่งโกรธต่อแป๊บหนึ่งซุนเซ็กก็ต่อยได้ทิ้งแล้วนะครับใช้คู่กับเสี่ยวเกี้ยวด้วยก็จะทำให้เกรดความโกรธนะครับผมเร่งขึ้นมาค่อนข้างจะไวคือถ้าหากว่ามีไต้เกี้ยวด้วยมันจะมี skill พิเศษนะครับที่เป็นชื่อว่าสองสาวเชียงตงนะครับ skill นั้นก็ถือว่าดีนะมันจะเพิ่มเกรดความโกรธเลย500นะครับก็ประมาณนี้ทีเนี้ยเวลาที่เราตีบอสอะมันจะมีพวก skill นะครับหรือกลยุทธ์อะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะมันจะมีพวก skill ที่ใช้ ที่ผมแนะนำนะก็คือพวกเนี่ยอย่างกระบี่มันจบถ้าเรามีสายบู3ตัวใช่ปะมันจะเพิ่ม damage ฝ่ายเรา 10% นะครับ แล้วอย่างถ้าเราใส่ฝ่ายไหนครบ3ตัวนะครับมันก็จะเพิ่ม damage ของเรา 10% เหมือนกันนะครับเวลากดใช้หลังจากกดใช้ไปแล้วนะครับ ก็พยายามใส่ให้มันมีพวกนี้สักธงหนึ่ง แล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวผมมาดูตัวที่ใช้ชดเชยหรือใช้ทดแทนได้ที่ผมถือว่าดีเหมือนกันนะโอเคผมมาพูดถึงหน่อย ตัวที่ผมใช้ตีบอสหลักๆตอนนี้ผมใช้ฮ่องตงจริงๆแล้วมันมีตัวอื่นที่ดีกว่าแต่ว่าถามว่าทำไมยังใช้อยู่ผมปั้นมาค่อนข้างไกลแล้วเฉยๆนะครับ คือฮองตงอ่ะมันเป็นตัวที่ skill เป้าหมายเดี่ยวนะครับค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ข้อเสียก็คือที่ผมว่าอนาคตจะต้องเปลี่ยนออกอ่ะเพราะว่าฮองตงนักสัตว์มันไม่ค่อยเข้านะครับคืออย่างนักสัตว์ฮองตงคือมันยิงตอนเริ่มใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเวลาตีบอสอะครับเวลายิงตอนเริ่มเหมือนยิงทีเดียวแล้วก็แทบจะไม่ได้ยิงต่อเท่าไหร่อะครับผมก็เลยมองว่า อนาคตน่าจะเปลี่ยนนะครับแต่ damage skill ถือว่าแรงนะครับ skill ของฮองตงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500% ได้มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดเวลาปลุกพลังอะไรแล้วอะครับเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการตีบอสได้ค่อนข้างดี นะครับ จริงๆ จูล่งก็พอได้แต่ skill ค่อนข้างเบา แต่ว่าจูล่งมีข้อดีคือ damage ส่วนตัวของตัวเนี้ย ผมว่ามันค่อนข้างจะสูงนะ แล้วก็ยังมี skill ที่ชื่อจงใจฆ่ามันจะบวกอัตรา cri ฝ่ายเรา 10% ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะช่วยได้ คือถ้าใครที่ยังแบบไม่รู้จะเอาอะไรมา แล้วมีจูล่งแรกๆใส่กันก็ได้ แต่ในระยะยาวผมว่าจูล่งอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็ถามว่าดีไหมดี แต่ว่า skill ของจูล่งเห็นปะมันเหมาะกับการเคลียร์ wave มากกว่า skill ของจูล่งมัน damage แค่ประมาณ 270% นะครับ จริงๆน่าจะน้อยกว่านี้แหละ แต่ว่าพอดีผม up เวลไปเยอะแล้วนะครับ ตัวที่น่าสนใจตัวนี้อันนี้ผมไม่ชัวร์นะไม่เคยลอง แต่เท่าที่ดู skill น่าจะเหมาะนะครับ ก็คือลิบอง เวลาที่ลิบองกด skill ใช่ปะเราเขามีนักษัตรที่แบบแทบจะเข้ามาแล้วกดได้เลย ก็คือมันจะเพิ่ม attack ให้ตัวเองนะครับ 100% นะตีชึบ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  แรงอยู่นะครับ concept ก็คือพวกตัวที่ใช้ตีบอสนะครับ เราจะเน้นพวกตัวที่มี skill ค่อนข้างจะแรงนะครับ หรือมีท่า buff ที่ค่อนข้างจะดี อย่างเช่นลิปโป้มีท่า buff ตัวเองที่ดีมากนะครับ หรือว่าอย่าง ซุนเซ็กที่มี skill ที่แรงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหมาะกับการตีบอสมากนะครับ ประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นเน้นข้อมูลเนาะ ก็เผื่อใครอยากจะแบบตีบอสแรงๆนะครับทำไงถึงจะแบบตีบอส damage เยอะๆก็ประมาณนี้ที่ผมลองจัดให้ดูคร่าวๆนะครับ ลองเอ่ยรายชื่อมา คือจริงๆไม่ต้องจัดตามผมเป๊ะทุกตัวก็ได้นะ คือแรกๆอ่ะ เอาตัวที่เรามีก่อนนะครับ แล้วตัวไหนที่แบบพอจะทำได้เพิ่มก็ทำไปแรกๆเอาตัวที่เราปั้นไปเยอะก่อนก็ได้ครับ ตีบอสมันได้ของดีอยู่ แต่อาจจะไม่ถึงกับจำเป็นว่าจะต้องปั้นในช่วงแรกๆเลย เพราะของเหลือค่อยมาปั้นตัวตีบอสก็ได้นะครับ แรกๆใช้ตัวที่เราปั้นไปไกลแล้วก่อน แล้วค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับในเรื่องของการตีบอสนะครับผมก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตีให้ดูจริงๆ เพราะว่าในช่วงที่อัดคลิปอย่างที่ผมบอกไปตอนนี้มันไม่รู้จะ อัดให้ดูยังไงนะครับก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ